ครับบริการถ่ายรูปครับ นี่
ได้สี่ห้าลูก
ช่างถ่ายรูป
บินเลยครับ
นะครับ FC มาขอถ่ายรูปลุงนะครับ ลุงกำลังทำงานอยู่ครับถมที่ตรงบริเวณรอบๆโดมแม่โสระพีนะครับ เจ้าแม่โสระพีนะครับ
ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ โอเค
อันนี้ก็เป็นตากล้อง โอเคถ่ายรูป
โอ้ก็ได้ยินเลยเนาะพี่ยูทูบเบอร์เนาะ
มาถ่ายรูปคู่กับลุงพลครับ ลุงพลทำงานอยู่ก็มาถ่ายรูปคู่กับ FC
FC นะเป็นไงครับ FC ได้ถ่ายแล้วฟินหรือยัง ฟินแล้วเนาะดีใจแล้วโอเค
FC นะคะ FC แซวค่ะ FC แซวแต่ว่าลุงพลสมัยเป็นหนุ่มน่าจะหล่อน่าดูนะคะ
FC จากสุราษฎร์คุยกับลุงพลครับ
แคปหน้าจอ
มาค่ำครับ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ บรรยากาศก็สวย FC
กันมา
FC จากสุราษฎร์ธานี
นี่มาจาก แต่หนูอยู่บ้านนาโกบ้านชาตินาโกตรงที่ว่าเลยเขาวงลงไปอะ
จ้าทำอะไรคะ
โรงงานเตียงนอนค่ะ
โรงงานเตียงนอนนะคะ FC ท่านไหนที่ขาดเตียงนอนที่นอนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเตียงนอนที่นอนติดต่อคุณอะไรคะ
น้ำหวานจ้า
น้ำหวาน
โรงงานเตียงนอน NI Furniture
ค่ะเบอร์โทรมีไหมคะ
มีค่ะ 099
099
483
483
4469
4469 นะคะ
บริการส่งฟรีนะคะ
บริการส่งฟรีนะคะ ถึงที่เนาะ
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ค่ะโทรไปสอบถามราคาได้
จ่าอาร์ตใช่ไหม กลับมาจากจ่าเอ็มอันนี้จ่าเอ็มมาจากอุดรก็เข้ามาหาลุงพลเลยครับ เพิ่งมาถึงใช่ไหมเพิ่งมาถึง
กลับแล้วนะคะ
FC จากสุราษฎร์ก็จะกลับแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
นะคะไปดีมาดีนะคะ
นี่ครับจ่าเอ็มมาถึงสดๆร้อน
นะคะสวัสดีค่ะ